สวนสาธารณะเกาะลอยพัฒนานครเชียงรายสู่เมืองแห่งความสุขสามมิติ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวันชัยจงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงราย นางสาวดวงพรเฮงบุญยพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเสริมสร้างชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง ที่ปรึกษาโครงการพัฒนานครเชียงรายสู่เมืองแห่งความสุขสามมิติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่พบปะพี่น้องชุมชนเกาะลอย เพื่อช่วยกันพัฒนาสวนสาธารณะเกาะลอย และพื้นที่ในการออกกำลังกายแต่ละชนิดกีฬาที่หลากหลายประเภท ซึ่งมีทั้งสนามเด็กเล่น สนามเปตอง แบดมินตัน สนามเทนนิส สนามเซปักตะกร้อ สนามบาส ลานเต้นแอโรบิก รำวงย้อนยุค สนามเปตอง ห้องฟิตเนส เส้นทางเดินและวิ่ง รวมไปถึงการปั่นจักรยาน และยังมีลานกว้างไว้สำหรับการจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆที่ทางเทศบาลนครเชียงราย หรือกลุ่มเยาวชนของจังหวัดเชียงรายจัดขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพ ดำเนินปรับปรุงเพิ่มเติมให้เกิดความยั่งยืนต่อไป นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่าสวนสาธารณะเกาะลอย แต่เดิมเคยเป็นแหล่งมั่วสุม เป็นที่รกร้างหญ้าขึ้นปกคลุมสูง โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา นางรัตนาจงสุธนามณี ได้รับเลือกให้เป็นสสจังหวัดเชียงราย ได้ผลักดันให้เกิดสวนสาธารณะแห่งนี้เพื่อเป็นที่พักผ่อนของชาวเชียงราย ด้วยการเชิญคณะรัฐมนตรีมาตรวจดูพื้นที่และเห็นควรอนุมัติงบประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท และนั่นจึงเป็นที่มาของสวนสาธารณะเกาะลอย เพื่อใช้พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องในชุมชน และมีสถานที่ออกกำลังกาย เป็นลานกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและชาวเชียงราย และพื้นที่โดยรอบ ก้าวไกรนิวส์ รายงาน